สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านสู่ไฮไลท์ข่าวเด่นหนังสือพิมพ์เพชรภูมิ พบกับดิฉัน จันทิพย์พวงน้อย รับหน้าที่พาทุกท่านมาอัปเดตข่าวเด่น ฉบับวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฉบับนี้มีข่าวใดน่าสนใจ ไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ เพชรภูมิปรับโฉมใหม่สีสีทุกหน้าราคา ยี่สิบ บาท ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคมนี้ เปิดโฉม สี่สิบสอง ตัวแทนจำหน่ายเพชรภูมิ สายใยเชื่อมโยงถึงมือผู้อ่าน ผอ.กต.จังหวัดเพชรบุรี ออกโรงเตือน เลือกตั้งอบต.เพชรบุรี พบทุจริตทำผิดกฎหมาย มีโทษติดคุกปรับหนัก ประสานตำรวจทหาร จัดชุดเคลื่อนที่เร็ว สอบสวนติดตามจับกุม ชวนประชาชนช่วยเป็นหูเป็นตา แจ้งเหตุทุจริตการเลือกตั้ง ได้ทางแอปพลิเคชันตาสับปะรด มีรางวัลนำจับให้ ชี้ทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง ปรับสูงสุด สองแสน ติดคุก สิบ ปี เพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง ยี่สิบ ปี พร้อมวางมาตรการป้องกันโควิด ในหน่วยเลือกตั้งเข้ม ฝนกระหน่ำหนักคืนเดียวเป็นเรื่อง อ่างแม่ประจัน อ่างห้วยผาก อ่วม น้ำเต็มทะลุ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนอ่างแก่งกระจาน มีน้ำไหลเข้าเกือบเต็มพิกัด เขื่อนเพชรระบายน้ำสูงสุดกว่า ห้าร้อยสามสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีคลองดีเก้า แสดงศักยภาพระบายเต็มที่ช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบา แต่ต้านทานไม่ไหว แม่น้ำเพชรเอ่อล้น คันกั้นน้ำพัง อ่างเก็บน้ำขนาดเล็กแตก น้ำท่วมรวม ห้า อำเภอ ส่วนเขตเทศบาลเมืองเพชรบุรี วางแผนป้องกันดี รอดหวุดหวิด แต่งตั้งณัฐวุฒิเพชรพรหมสอน เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี เผยประวัติรับราชการในจังหวัดเพชรบุรี มาตั้งแต่เป็นปลัดจังหวัดเพชรบุรี ส่วนเอกรัตน์นาคาคง ย้ายไปเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง และโยกย้ายสมชัยเลิศประสิทธิพันธ์ ผู้ตรวจราชการกรมการปกครอง มาดำรงตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีแทน สี่ผู้ชิงประธานสหกรณ์ออมทรัพย์ครูเพชรบุรี เปิดเผยแนวนโยบาย วิสัยทัศน์การบริหาร สิทธิประโยชน์ครู ที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ และออกตระเวนหาเสียงโค้งสุดท้าย เทอมมิตรจิต หมายเลขหนึ่ง ธีรชัยพวงน้อย หมายเลขสอง สุรพลเก่งทอง หมายเลขสาม ไตรลงค์อนันตนิติเวช หมายเลขสี่ ลงคะแนนวันศุกร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ แปดนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกา ชาวบ้านหนองปลาไหล อำเภอเขาย้อย รวมตัว ร้องคัดค้านตั้งโรงงานอาหารสัตว์ แจ้งศูนย์ดำรงธรรม และหนังสือพิมพ์เพชรภูมิขอให้ช่วยตรวจสอบ ชี้การตั้งโรงงานยังไม่เปิดรับฟังความคิดเห็นชาวบ้าน หวั่นมีผลกระทบสิ่งแวดล้อมชุมชน ด้านตัวแทนโรงงาน ยืนยันทำธุรกิจด้วยเจตนาสุจริต พร้อมนำข้อเสนอไปปรับปรุง นายอำเภอเขาย้อยรุดแจ้งความ ถูกแอบอ้างชื่อใช้วิพรแววสีผ่องใน เฟซบุ๊ก ชักชวนคนเล่นพนันออนไลน์ ปลอมชื่อใน เฟซบุ๊ก สี่เฟซ โดยรูปโปรไฟล์เป็นรูปวัยรุ่นสาวสวย เคยเตือนไปยังผู้ละเมิดแล้ว แต่ยังไม่ยอมหยุดจึงต้องดำเนินคดีพรบคอมพิวเตอร์ พลิกหน้าในอ่าน คอลัมน์คิดอย่างสามัญ อาจารย์ลองวิพากษ์ชัดเจนกระบวนการสามนิ้ว มุ่งหมายล้มล้างการปกครอง ดำเนินคดีอาญา คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ ผูกพันทุกองค์กร และอ่านรายงานพิเศษหน้าห้า ประธานหอการค้าไทย นำคณะลงพื้นที่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ หวังพลิกฟื้นแหล่งท่องเที่ยว ขานรับเพชรบุรีเมืองอาหารโลก บทความธุรกิจเศรษฐกิจฉบับนี้ พาไปเยี่ยมชม ร้าน Golden Place สาขาเพชรบุรี ร้านค้าในพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่ เก้า จำหน่ายสินค้าโครงการหลวง สินค้าโครงการพระราชดำริ สินค้าโอท็อป สินค้าชุมชน คุณภาพดี สด สะอาด ปลอดภัย บริเวณฝั่งตรงข้ามศาลากลางจังหวัด ก่อนพาไปร้านนิกิวาอิเพชรบุรี ชวนชิมอาหารญี่ปุ่นรสเด็ด สด สะอาด อร่อย กว่า หนึ่งร้อย เมนู ที่ถนนราชดำเนิน อำเภอเมืองเพชรบุรี คอลัมน์รีดไร้ฉบับนี้ อ่านมุมมองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี ณัฐวุฒิเพชรพรหมสอน กับความภาคภูมิใจองค์กรยูเนสโก ประกาศจังหวัดเพชรบุรี เป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านอาหาร ชูอัตลักษณ์เมืองสามรส ผลผลิตจากน้ำตาลโตนด เกลือ มะนาว และติดตามความคืบหน้า องค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษ เพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ร่วมกับจังหวัดเพชรบุรี เดินหน้าจัดทำรถแมพเมืองสร้างสรรค์ ด้านอาหารของยูเนสโก คอลัมน์บทความพิเศษ นำเสนอเรื่องราวดีๆ ของสมาคมชาวเพชรบุรี สร้างเกียรติประวัติยาวนานกว่า ห้าสิบ ปี บทบาทที่สร้างสรรค์ประโยชน์ให้กับแผ่นดินเมืองเพชร คอลัมน์เส้นทางชีวิต พาไปศึกษาเรื่องราวประวัติ หลวงพ่อชัย พระครูจันทวชิรคุณ เจ้าอาวาสวัดดอนทราย เจ้าคณะตำบลทับคาง อำเภอเขาย้อย จากคฤหัสถ์ผู้สู้ชีวิต สู่พระนักพัฒนา ปิดท้ายด้วยคอลัมน์เพชรภูมิพระเครื่อง ฉบับนี้พาชม เหรียญสตางค์แจกงานกฐิน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของหลวงพ่อแช่ม พระผู้ทรงพุทธาคม แห่งวัดนายาง อำเภอชะอำ และศึกษาส่องเหรียญ พระเครื่อง พระบูชา และวัตถุมงคลมากมาย ในคอลัมน์นักเลงพระเครื่อง ครบถ้วนทุกสถานการณ์ข่าว ติดตามอ่านข่าว บทความ สารคดี และบทวิเคราะห์เจาะลึก ได้ในหนังสือพิมพ์เพชรภูมิ ฉบับวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้แล้วตามร้านขายหนังสือ ในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี และติดตามข่าวด่วนทาง Facebook Fanpage เพชรภูมิ ฮอตนิวส์ ดับเบิลยู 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 ดอท เพชรภูมิ ดอท คอม และ YouTube เพชรภูมิ Channel นะคะ สำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ